สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam และ
ถ่าย
ชาวเฟซบุ๊กแล้วก็
เหตุการณ์พอ
YouTube ทุกท่าน มาดูเหตุการณ์นี้น่ากลัวอีกอย่างหนึ่ง
รีบถ่ายเถอะรีบขึ้นไปเดี๋ยวรถตู้มา
เดี๋ยว จะเป็นลม อย่าพึ่ง แล้วตู้ยังไม่มาง่ายหรอกเขาปิดถนนอย่างนี้นะ
กู มึงก็เก๋นะเดินมา
นี่
family แบบเชิด
ใช่
ป้า
คนเยอะมากเลย นอนอยู่ไฟดับ รถเละอะไรก็ไม่รู้อยู่ล่าง
อยากหัวยางแตก ไปจะกลับแล้วเร็วๆ
แล้วหนูจะออกไปไหนอะหนู
ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะไปเลย รถเละไปประมาณ10 คัน เดี๋ยวจะเกณฑ์คนออกแล้วเรารีบไป
ยังไม่หมดเหรอรถทัวร์
รีบออกรีบออกเดี๋ยวเขาจะเกณฑ์คนออกแล้ว รถเละไปประมาณ10 คันหรือ5 คันคันหนูไม่รู้ คนดูเยอะมาก หลบไปแล้วไปเร็วเจ้าคนออกเลยเร็ว เป็นปัจจัย ฝาก FC ทุกท่าน เดี๋ยวยังไงอย่าไม่กี่วันหนูก็กลับบ้าน เหนื่อยมาก ฝากประโยชน์เช็คสภาพรถทัวร์ทุกคันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามันรถชนอย่างนี้ไฟดับนอนไม่ได้อ่ะร้อน <coughs> เหนื่อยมาก เป็นลมโอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ